จ้าวันนี้มาเติมรังผึ้งนะคะ มาเติมกล่องรังผึ้งคือ มาเติมถ้าเขาเต็มก็จะเริ่มเติมแล้วค่ะ ทำงานเสร็จแล้วถึงได้วิดีโอ <laughs> ถ้าช่วงทำงานเนี่ยแบบ busy มาก ให้ดูป่ามานุคาอยู่ข้างหลังนะคะ เรามาเอาน้ำผึ้งมานุคา ขับรถสามชั่วโมงกว่าจะถึง ลำธารเล็กๆ กำลังสวย มานุคาบาน ผึ้งเราก็ทำงาน ดูบรรยากาศรอบๆ ป่ามานุคาทั้งหมด โอเคนะคะ เดี๋ยวทำงานต่อ